มื้อนี้ก็มากินตำสายบัวกุ้งสดนะคะทุกคนใส่กระเทียมลงไปตามด้วยพริกแห้งใส่ลงไปหลายๆเลยนะคะทุกคนให้มันเผ็ดๆนะคะทุกคนมันจะได้ตื่นเนาะแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ลงไปจะได้ตำละเอียดจะบ่เด่นเข้าตานะคะทุกคนตามด้วยนะคะมะนาวมะเขือเทศบักกอกก็ใส่ลงไปนะคะทุกคนใส่สากบีบีบดๆจักหน่อยจะได้คายน้ำออกมาจะได้มีรสชาตินะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคนปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะทุกคนผงนัวลงไปนะคะทุกคนตามด้วยน้ำปลานะคะทุกคนและก็น้ำมะขามเปียกนะคะทุกคนก็ใส่ลงไปสั้นๆแหน่จักหน่อยนะคะทุกคนมันใกล้สิเบิดแล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็มาใส่น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะคะทุกคนใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนสามทัพพีแบบเข้มข้นนะคะทุกคนแบบนัวๆนะคะทุกคนคนโคเล่โคเล่เข้ากันนะคะทุกคนแล้วก็มาใส่สายบัวของเขาที่เราล้างทำความสะอาดตัดเป็นท่อนพอดีคำนะคะทุกคนก็ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนตามด้วยกุ้งสดที่เราล้างทำความสะอาดแช่โซดามาแล้วนะคะทุกคนโรยเม็ดกระถินเม็ดผักเกษตรลงไปนะคะทุกคนปิดท้ายนะคะทุกคนด้วยนะคะผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะคะทุกคนเสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคนน้ำลายแตกบักค่ะทุกคนเทใส่ถาดแบบนี้นะคะทุกคนเสิร์ฟพร้อมนะคะทุกคนกับหนังไก่ทอดกรอบนะคะทุกคนแซ่บๆแบบนี้ไปกินกันเลย